ตรงมุมบอนะ
ไม่รู้แหละทำมีฮาวเฮ้ยตะกูดอร่อยกว่าเดพี่ตัวเฮียเนื้อมัน
มองไม่เห็นเลยเว้ย
เออกูดก็เฮากูดสัตว์เลยกูดมันจะตัวเล็กยาวแล้วก็ลายแล้วก็เอาหนังไว้ทำไอ้นั่นตัวโอ้เออทำตัวอยากตัวตัวโคกเนื้อปริกตัวใหญ่
ปิดเลยเนาะ
อันนี้จะสู้จะตายแล้วก็ไม่ไม่ได้กินหรอกอันนี้เนาะกว่าจะทางปลาได้จะอะไรได้ก็เออ
ไป
ครับคุณถือว่าย้ายบ้านไป
พอแต่ทางได้
ลุงก็ว่าจะย้ายอยู่จะไปอยู่เขตไหนดีวะเจียว
กระจองหมดแล้ว
เอากระดุม
เขากระดงยิ่งไม่มีเลย
เอาดูไปอยู่ตรงไหนแบบพี่ตื่นเช้ามาเราก็เขียนเอาไว้หน้าบ้านเราก็เดินหนีปี
อืมโรมเลย
แม้ไม่ขึ้นก็ฝนอย่างงี้หนู
อืม
ทุกอย่างนะว่าถ้าฝนแบบนี้นะ
ผมอยากได้ไอ้ ผมว่าจะฉีดโนมินีแล้วก็ไอ้เอาคารอนกับมาแดงซ้ำ
ใส่เยอะ
เราก็ใช้ตามปริมาณข้าววะหนู
เออจะพอแต่ฉีดแต่พวกนั้นมันก็แต่นี่แล้วฉีดแต่พวกนั้นมันก็ตายเหมือนกันเลย
เท่าไหร่นะห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบพวกไอ้โนมินีพวกไอ้เฉียบขา
เดี๋ยวอีของอีแบงก์ก็ของผมนั่นเดี๋ยวค่อยคิดทีนึงไถที่ไถแล้วไม่ได้ปั่นนี่ของไอ้แบงก์ก็ไอ้ที่ไถวันนี้
เออก็เลยตัวเองดิ
ผม
ก็จะโค้ง
ผมจดไว้แล้ว
ไอเราค่าแค่เม็ดข้าวแค่นั้นเองเนาะ
อืม
เป็น
ที่แรกผมจะให้ปั่นแต่ผมกลัวค่าใช้จ่ายมันเยอะลุงเอ้ย
ตัวนี้
ที่ใหญ่ๆใช่ไหม
ถ้ามือจิตไปเองก็เอาตีนเองนะเหยียบออกเลยเหยียบโทรศัพท์ให้มันมือ
เห็นอยู่วะ
เตรียมเครื่องมือไว้พร้อมแล้ว
เออไอ้ที่อะมันยังไม่ขึ้นแล้วเราไม่ทำจังหวะมันเลยเนาะเราเออ
เดี๋ยวนี้พอแล้ว ใช่เดี๋ยวนี้พอแล้ว
รถมันมันขนาดนี้
ผมเห็นเครื่องไอเอโอก็เครื่องรวมติดกันเลยดิน่าฟังดูผม
ใช้เองนี่มันไปใช้ลงปลูกเองนี่
เอาแล้วอีโต๊ะเนี่ย
ผมไม่เห็นก็ใช้อยู่ใช้
วัวลงกินอ้อยตะแปลกมันไม่ได้กินอ้อยหรอกมันกินหญ้าเนี่ยป่าอ้อยตะแปลกมันเปิดแก๊สเป็ดอันนี้มูลการเยอะอันนี้ก็ช้า
จะใช้
แซมแล้วแซมอีกโอ้รู้ว่าไปถอนกล้าไม่ใช่ไปถอนกล้านะไปถอนข้าวหวานเขาน่ะปล่อยล่างเขาปีกายนี่ผมก็ไปเลี้ยงเลยโอ้ข้าวเขา
ไอ้ฟันใจเมื่อวานนั่นไหม
ยัง
วานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ใครทำกันแน่นี่
ไอ้พันคุณเขามาเมื่อวานเอง
โอ้หวานแล้วมึงงั้นน่ะ
ไอ้นั่นไอ้จวบมาไอ้นี่ให้ฮะ
ปัน
เออเพราะว่าไอ้จวบ
อืม ผมก็ไม่ได้ดูหรอก
ค่านาเขาไม่ได้เอาค่านา
นี่หาจะเอาขนาดไหนแค่กินอยู่เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ทีนี้ที่วันนี้เริ่มมันยังเกียปี
โอ้
เดี๋ยว
กันในบริเวณเนี่ยลุง
เดี๋ยวลุงแต่งได้
ไอ้ข้าวปังเนี่ยกี่ไร่มาเลยนะ
ไม่พูดถึงหน้าปลัง
ผมลุง
เว้ยก็จะโรรู้ว่าตายเลยกูโคยับเลย
ใส่เยอะไหม หมด หมดเลย
ไม่ต้องเยอะแล้ว
เราได้เพราะวันนี้เราตอนจะเกี่ยว
อีก
มันไม่มีไอ้เม็ดแดงอะ
โอ้
วิ่งเก็บไอ้หมีเนี่ยกี่ไร่นะลุงว่าได้ไหมเต็มอุ้มนะ
เออ
คลุกคลิกคลุกคลิกเลย
พริกพอ
มันไม่มีเม็ดแดงเออ
มันโผล่มานิดเดียว
อืมไอ้พวกหวานล้างไม่ใส่เลย
ใช่โด
อืม
ที่ลุงว่าเอ็งล่าเกินวะหนุ
อันอยู่ผมไปหาลุงขับรถมาทางนั้นอ้าวมันของใครอีกเนี่ยว่าที่เหลือเนี่ย
ไหวโคตร
คือเก่าเลย
นอกก็ไม่ได้
ไอ้โกรโนดโกรโนด
เอาปีปีกายในลุงรีบเนี่ยก็มีมั่งปีนี้ของผมยังมีเลย
ไอ้พวกไหนเนี่ยอยากทำนาปีเลย
อร่อยไหม
พูดไม่ใช่เราเป็นแบบนี้
อร่อยแล้วน้อยยังไม่ได้ใช้ปานร้อนเนี่ย
ได้ชีวิตเขาดีกว่าภูเขาไม่ได้เหมือนเรา
โอ้ อืม ผมได้ข้าวกิน
ได้ยัง
เอาไปขาย เอาไปขายยี่สิบสามถุง
เอาละ
ชัวร์ไหม
ผมได้เจ็ดพัน
เค็มได้พอดี
ที่
อืมอืมเอาละ
โบรูสีนะครัว
ผมน้องเขาเขา
แต่ของเขาเป็นข้าวเหนียวเนาะ
เขาเหนียว
เดี๋ยวปีหน้ามึงจะซื้อน้ำแม่งลงนาเลยเลยเราปีนี้เรากินมาเห็นข้าวลุงบอกว่าหนาไม่หนาไงไอ้เจ็ดเก้ายังไม่โง่
ค่อยจะได้
ไม่รู้เลยเกี่ยวไอ้ไหนได้เอาแม่นั่นเลยถ้ามึงไม่ร่วมกันเอาแม่หมดเลย
แต่อย่าลืมนะล่ะ เอาไว้ผม เอาไว้ผมกระสอบเด้อ
ตักเราขึ้นมานะอย่าอย่า
อย่ามาถาม ตัวนะให้เองลุงทีนี้โอ้ถ้างั้นไม่ต้องไปค่ากับพี่ร่วนน้ำจิ้มเตรียมจุกหวีเองก็ซอยเคลิมคล้าอุ้ยคล้าไอ้พวกไอ้โคโตเนาะ.
อ่า